จากเหตุการณ์สะเทือนใจนะคะที่กำลังได้รับความสนใจจากสังคมค่ะกรณีนางสาวบัวผันตันสุอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือป้ากบหญิงสติไม่สมประกอบถูกวัยรุ่นเยาวชนจังหวัดสระแก้ว ห้า คนรุมทำร้ายจนเสียชีวิตและมีการจับกุมสามีของป้าบัวผันต่อมาทราบว่าเป็นการจับผิดตัวล่าสุดวันนี้นายกันทวัฒน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังได้พาญาติของป้าบัวผันมาขอความช่วยเหลือจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีเนื่องจากไม่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้จากสภ.อรัญญประเทศได้นอกจากนี้ผู้ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนและมีลูกของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศร่วมด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคดีนี้ญาติไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตนทราบว่าเด็กทั้งห้าคนถูกจับกุมทั้งหมดแล้วซึ่งในจำนวนนั้นมีลูกของตำรวจด้วยแต่ประเด็นที่สังคมสงสัยคือเหตุใดลุงเปี๊ยกสามีของป้าบัวผันจึงยอมรับสารภาพในคดีโดยในช่วงบ่ายวันนี้ตนจะลงพื้นที่และสั่งการพร้อมไปติดตามหาตัวลุงเปี๊ยกหากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจริงก็ต้องดำเนินคดีไม่มีการปกป้องคนทำผิดยอมรับว่าพฤติการการก่อเหตุของเด็กกลุ่มนี้เลวร้ายมากต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด